ดีค่ะ ดาราก็สิบมาแล้วค่ะ ล่าสุดตูมตาม วศินลาออกจากวงการ ย้ายไปอเมริกา เป็นอดีตหนึ่งนักแสดงเด็กชื่อดัง ตูมตาม วศิน มีปรีชา ที่แจ้งเกิดจากบทลูกหมู บทบาทเด็กน่ารักอ้วนจ้ำม่ำในละคร แรงรัก ที่เป็นที่รู้จักเมื่อหลายสิบปีก่อน และยังเป็นลูกชายของนักแสดงรุ่นใหญ่ พิลาวรรณ ประสบศาสตร์ แต่ปัจจุบัน ตูมตาม วศิน มีปรีชา ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงแล้ว โดยหากย้อนไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน เจ้าตัวเริ่มเล่นละครตั้งแต่อายุไม่เต็มสองขวบ มีผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์มากมายหลายเรื่องเช่น แรงรักรับบทเป็นลูกหมูของแม่หนูดี นกสินใจ เป่งพาณิชย์ ที่ทำให้แจ้งเกิดเป็นที่รู้จักทั่วบ้านทั่วเมือง ก็ยังไม่รู้ว่าตูมตามจะกลับเข้าวงการบันเทิงอีกไหม เพราะคุณแม่เองก็เป็นนักแสดงในวงการบันเทิงอยู่แล้ว โดยปัจจุบันเจ้าตัวได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอย่างถาวร อาศัยอยู่ที่นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา หันไปเอาดีด้านเชฟอาหาร ซึ่งหนุ่มตูมตามได้เรียนต่อที่สถาบันการสอนการทำอาหารและเบเกอรี่ชั้นสูง วิทยาลัยเอกชนจากอเมริกาที่เชี่ยวชาญด้านการสอนทำอาหารหลักสูตร ศิลปะการประกอบอาหารอร่อยอย่างมีมืออาชีพ ล่าสุดตูมตามจะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนไปแค่ไหนลองไปชมภาพกันได้เลยค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารการรับชมช่องดาราก็อสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ